เครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดกลางอย่าง Ilyushin Il-สองร้อยเจ็ดสิบหก หรือที่รู้จักกันในชื่อเดิมว่า เอ็ม ที เอ หรือ Multi Role Transport Aircraft คือหนึ่งในโครงการที่น่าจับตามองที่สุดของอุตสาหกรรมการบินรัสเซียในยุคปัจจุบัน เพราะไม่ใช่แค่เป็นเครื่องบินขนส่งทางยุทธวิธีธรรมดาธรรมดาแต่ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ยังถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจที่หลากหลาย ทั้งขนส่งกำลังพลอุปกรณ์ทางทหารยานพาหนะไปจนถึงภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในสถานการณ์ฉุกเฉิน ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันเก้า โครงการ เอ็ม ที เอ เริ่มต้นจากความร่วมมือระหว่างรัสเซียและอินเดีย โดยที่ทั้งสองประเทศมองหาเครื่องบินขนส่งขนาดกลางเพื่อมาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน เช่น เอ เอ็น สามสิบสอง ของอินเดียและ เอ เอ็น สิบสอง ของรัสเซีย ในเวลานั้นบริษัท United Aircraft Corporation ของรัสเซียจับมือกับ Hindustan Aeronautics Limited ของอินเดียเพื่อพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ภายใต้แนวคิดขององค์การแบ่งปันเทคโนโลยี การผลิตและตลาด อย่างไรก็ตามโครงการนี้ต้องพบกับอุปสรรคหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นความล่าช้าในการพัฒนา ความขัดแย้งด้านเทคโนโลยีและความเห็นไม่ตรงกันในรายละเอียดขององค์การออกแบบ ส่งผลให้ในปี สองพันสิบหก อินเดียตัดสินใจถอนตัวออกจากโครงการ และปล่อยให้รัสเซียดำเนินการพัฒนาเครื่องบินต่อไปแต่เพียงลำพัง หลังจากอินเดียถอนตัวออกไปรัสเซียจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อโครงการเป็น ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก และเดินหน้าพัฒนาเครื่องบินภายใต้บริษัทอินยูชินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ United Aircraft Corporation โดยใช้พื้นฐานจากแนวคิดเดิมของ เอ็ม ที เอ แต่ปรับปรุงให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพรัสเซียมากขึ้น ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กกว่า ไอ แอล เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งหลักของรัสเซีย แต่มีความคล่องตัวและต้นทุนในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่า ด้วยความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ ตันสามารถขนส่งยานพาหนะทางทหารรถหุ้มเกราะหรือทหารพร้อมอุปกรณ์ได้กว่า หนึ่งร้อย นายในเที่ยวเดียว เครื่องบินลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบ พี ดี สิบสี่ หรืออาจใช้รุ่นที่พัฒนาเฉพาะสำหรับ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก โดยเครื่องยนต์ทั้งสองตัวถูกติดตั้งใต้ปีกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเสถียรในการบิน จุดเด่นของ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก คือความสามารถในการขึ้นลงบนรันเวย์ที่สั้นและไม่มีการปูผิว ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ห่างไกลหรือสนามบินชั่วคราว นอกจากนี้ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ยังถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถดัดแปลงให้รองรับภารกิจอื่นๆได้เช่นการเติมน้ำมันกลางอากาศการบินลาดตระเวนการขนส่งผู้บาดเจ็บทางการแพทย์ และภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ซึ่งถือเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้เครื่องบินลำนี้แตกต่างจากเครื่องบินขนส่งทั่วไป ในด้านเทคโนโลยี ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินแบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยโดยนักบินสามารถควบคุมระบบทั้งหมดได้จากจอแสดงผลดิจิทัล ทำให้ลดภาระงานของลูกเรือและเพิ่มความแม่นยำในการนำทางนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบอัตโนมัติในการลงจอดและหลบหลีกภัยคุกคาม เช่นระบบเตือนภัยขีปนาวุธ ระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณ และระบบป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ด้านการออกแบบทางกายภาพ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก มีลักษณะเป็นเครื่องบินปีกตรงสูง High Wing ซึ่งเหมาะสำหรับเครื่องบินขนส่ง เนื่องจากช่วยให้สามารถขนถ่ายสัมภาระได้ง่าย ตัวลำเครื่องทำจากวัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบาแต่คงความทนทานในการใช้งานทางทหาร จากข้อมูลที่เผยแพร่โดย ยู เอ ซี ระบุว่า ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก จะมีพิสัยการบินประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร เมื่อบรรทุกเต็มที่และสามารถบินไกลได้ถึง เจ็ดพัน กิโลเมตร เมื่อไม่มีสัมภาระซึ่งเพียงพอสำหรับการขนส่งทางยุทธวิธีระยะกลางในภูมิภาคที่กว้างใหญ่ของรัสเซีย หรือในปฏิบัติการระหว่างประเทศ เช่นภารกิจสหประชาชาติ การผลิตเครื่องต้นแบบของ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ได้เริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และมีรายงานว่าเครื่องต้นแบบลำแรกอาจทำการบินทดสอบได้ในช่วงกลางทศวรรษ สองพันยี่สิบ โดยโรงงาน Avesta เอส พี ในเมืองอูลอยานอฟสได้รับมอบหมายให้เป็นฐานการผลิตหลักของเครื่องบินรุ่นนี้ และมีแผนว่าจะผลิตเป็นจำนวนหลายสิบลำเพื่อนำมาใช้งานแทน ไอ แอล เจ็ดสิบหก ที่มีอายุมากขึ้นในกองทัพรัสเซีย ที่น่าสนใจคือรัสเซียยังมีเป้าหมายในการผลักดัน ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก สู่ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เคยใช้งานเครื่องบินขนส่งรัสเซียอย่าง เอ เอ็น สิบสอง หรือ ไอ แอล เจ็ดสิบหก ซึ่งกำลังมองหาทางเลือกที่ทันสมัยและมีต้นทุนที่เหมาะสม ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก จึงมีศักยภาพสูงที่จะกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดเครื่องบินขนส่งระดับกลางทั่วโลก เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ Super Hercules ของสหรัฐอเมริกาหรือ Airbus ซี สองร้อยเก้าสิบห้า ของยุโรป ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก มีจุดแข็งในด้านราคาที่แข่งขันได้ ความจุในการบรรทุกที่มากกว่า และความสามารถในการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย อย่างไรก็ตามเครื่องบินของรัสเซียก็ยังต้องพิสูจน์ความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการให้บริการหลังการขายให้มากขึ้น หากหวังจะเจาะตลาดโลกได้อย่างยั่งยืน อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือบทบาทของ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ในยุทธศาสตร์ด้านอุตสาหกรรมการบินของรัสเซีย เนื่องจากเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่พัฒนาภายใต้บริบทขององค์การพึ่งพาตนเองหลังจากเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตก ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก จึงเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการฟื้นฟูและพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยีของรัสเซียโดยไม่พึ่งพาชิ้นส่วนจากต่างประเทศ แม้ว่าในตอนนี้ ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก จะยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแต่ก็ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกาและละตินอเมริกาที่ต้องการเครื่องบินขนส่งขนาดกลางที่มีประสิทธิภาพและราคาย่อมเยา หากโครงการนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก อาจกลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของความสามารถทางวิศวกรรมการบินของรัสเซียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สุดท้ายแล้ว ไอ แอล สองร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและอนาคตของกองทัพรัสเซีย เครื่องบินลำนี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวของประเทศที่พยายามรักษาบทบาทของตนในเวทีโลก ผ่านนวัตกรรมที่สื่อถึงทั้งความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นและการปรับตัวท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก และนี่คือเรื่องราวของ Ilyushin Il สองร้อยเจ็ดสิบหก เครื่องบินขนส่งยุทธวิธีแห่งอนาคต ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพรัสเซียเท่านั้น แต่ยังอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดเครื่องบินขนส่งระดับกลางของโลก หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vibes หนึ่งของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป